กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสองเสี่ยวพาเลาะคือเก่าคือเดิม มื้อนี้อั่นบ่าวเจพามาซื้อของอยู่ตลาดดงพี่น้องเราก็มาแวะตลาดดงซะก่อนก่อนสิอั่นไปเอาเครื่องเพิ่นเพิ่นเอาเครื่องเพิ่นมาขายตอนนี้เราก็สิมาเข้าตลาดดงพี่น้อง อั่นย่างไปย่างมาก็มาพ้ออั่นมาเบิ่งดวงพี่น้องเบิ่งไพ่เสี่ยงดวงกัน มาติดตามเบิ่งกันเลยว่าบ่าวเจเพิ่นสิดวงเพิ่นสิดีบ่หรือแนวใด มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งไพ่พี่น้อง
นี่พื้นเตียงนี่ไหมเท้าตลาดเตียงนี่
นี่นี่นี่ออกมาเลยเฮ้ยเก้ากับชิปเก้ากับชิปพอดีจ้าถูกวิทย์เบิดบ่เห็นหยัง
มาเบิ่งกันพี่น้อง อืม
อันนี้แปดกินเก้าเก้ากินแปดเจ้า
บ่เห็นหยังเบิดออกเบิ่งบ่ลูก
ไฟเก เบิ้งเฮ็ดอะไร
เอาแม่
มีคายมีหยังบ่นี่นะ
เบิ่งแล้วจังหายสิบพันกีบลูก
เบิ่งแล้วจังไห
เบิ่ง
พวกแล้วยาแม่มันจะบ่หาม
กับมันบอก
คันคันบ่คิ้วเด้ซะ
กับเจ้า ค่อยบ่เอาลูก
คันบ่คิวบ่เอา
ข้อยบ่เอาแล้วว่ะ
เอาเงินให้คอยสิบพัน
คันพ่วงบ่คิวเจ้าก็บ่ให้
มันจะบ่หามกับของเขาเชื่อได้เอา
เออ อ่าลองติดตามเบิ่งพี่น้องว่าบ่าวเจสิเบิ่งดวงเพิ่นสิเบิ่งเกี่ยวกับหยัง
ของเจ้าให้เพียง
เด้อสิสังเกตเบิ่ง
อ่าถูกเอาให้เจ็บให้ย่ำ
แม่เฒ่าเจ้าจะตัวเฮาเด้อ
เอ้า
เจ้าเจ้าท่องมันคำมันเรื่องคำเด้อ
อัน
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิจื้อคำนี้ไว้เด้อ
ข้างคอยชิเว้าข้างคอยชิเว้าขอเชิญเงินในเจ้าหันที่ตีบูชามหาราชชาสัพพเมอรหังสัมมาสัพพโตบ้าบ้ายะตะยัมติอัจชัยปรมี
หึ
แนวบดีเจ้าหันอันสมมติเจ้าอันเข้าบ่ได้เงินอันเจ้าไปถามหนีบ่ได้หันปัดทิตีปุ๊บกูเสียกูแก่กูปัดคนแก่บ่มีคนที่ได้ตึกกูแก่กูปัดบัก
อืม
เว้าลีเด้อ
กีกาได้มาโอลงมาได้ครบบัดกูแก่กูปัด
แล้วเว้าแล้วเว้ามาเบิดนั่นชื่อแต่แนวเดียว คนฮีแล้วว่าแม่นอยู่
คนนี้นะตึก
คนนี้ว่าคุยกันแล้วคนนี้นะปึก
เจ้าบ่เห็นบ่ ผู้เฒ่าปัดบ้านเจ้าเห็นบ่ผู้เฒ่าปัดบ้านน่ะ
ไปความ
แนวใดเฮ็ดแนวใด
ปัดที่ตีพันก็เสียกูแก่กูปัดชี้เขาอ่ะ
เฮ็ดแนวใด
อืม
ถากเองลูก
หักเองบ่
จะมาตัวควงก็ได้หมอนี่จมให้ได้ยินลูกคือเห็นเจ้าเบ้าของบ่อยู่รถเบาดึกแม่นบ่เจ้า
เอาเอาเฮ็ดบักน้อยเฮ็ด
หมอธรรมดาได้อันนี้หมอแต่มันได้ทุกอย่าง
อืม
ไม่ได้มา
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พอจันเถ่ากับเราเนี่ย
ฮะ
อืม
พอจันเถ่ากับเราเลย
เออก็แม่แล้วเกิดโดนเดี๋ยวจะบ่เฒ่าแนวใด
เออ
เออ
หมอค่ะลูกหลา
อ่าแต่มือตายหั้นแหล้ว เออ
ไอ้อยากเลยลูกชายไอ้ชอบเป็น
เอาพอแล้วพอแล้ว
ตัดลูก
เอาตัดลูกตัด
อ้าวสองขาป่ะ
อ่าถูกลูกนี่ได้เจ้าหาเจ็บไข้บ่ใกล้ลูกนี่เด้
เอาเอา
โอ้เจ็บไข้บ่ใกล้บ่
เออบักแต่เจ็บหัวละเล็กละน้อยละเล็กเอาไป
เออ เออเออเออ
เวิกวากละล่าบ่มีผิดมีภัยอันใดกันนำ
จับเอาซ้ำไป
เอาฝนตก
งูสิงอันนี้บ่เป็นงูเห่า
ฝนตกพี่น้อง
งูสิง
เอาสามใบ
ตัดเอาบักน้อยสามใบลูก
เจ้ามีเผ็ดมีไผ่ลูกหลานงูสิงมันบ่มีเผ็ดบ่เป็นงูเห่า
อืมบ่เวิกวากละล่า
เออ เป็นคนผีบ้านะจกโลกอีกเลย
เออเป็นคนเวิกวาก
ว่าเป็นบ้าเด้อมึงเด้อ
เว้าหมู่เจ้าเองเด้อเว้าแม่บ่ได้เว้าเด้อมีแต่คน
ฝนตกบ่
แบบเว้าพลกตกแต่เขาบ่ได้มี
อืมหาหีเผาหีเผาเอา
เรื่องได้ใจเย็นๆเจ้าใจเย็นๆ
เออ
นี่พี่น้องเอ้ยเขาว่าเขาลูกกะเลขจะว่าผู้ใดก็
มานี่นะเป็นหมัก หมักเจ็ด เจ็ด
มาซ้อมมายืนเบิ่งเบ้าจี
โอ้ยกว่าที่หายคนแล้วมาเลยเออนอนหันให้มีขันหาเด้อเด้อลูกเจ้าหัน
มีเบิร์ด
อืมหันเลย
มีเบิดสรุปว่าบ่มี <laughs> มีเบิด
โศกใหญ่นักหนาโลกผ้าหายโศกจะเวียนมาถึงและสามแอดเขาพระช้าและแห้งแล้ว
ป๊าดโธ่ สุกเพิ่นมาแล้ว
มันหันสิตาย
ออกพรรษานะ
พี่น้องเอ้ย
กับน้ำลายแปดมาเงินบ่ขาดกระเป๋าอันนี้หาเงินเก่งเลยเด้อเว้ย
อืม ใกล้สิตายแล้วน้ำลายแปดมาเพิ่นว่า
อันไปขายของค่ะบ่เป็นตาซื้อโมก็ซื้อ
มันบ่ชื่อนะได้ด่าเอา
อืม
ชื่อบ่ชื่อก็ด่าเอาแล้วเฮ้ยแล้วมันสิได้ขายที่ชื่อบ่ซื้อบ่ซื้อเผาเพื่อถิ่มว่ะ
<laughs>
ได้
เออ
บ่เห็นหยังอันนี้ค่ะ
สรุปแนวใดเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เอานี่สรุปมาหนึ่งแอดสองแอดสามแอดลูกสรุปบานยอดไฟก็คอยแล้ว บ่มีแนวเบิ่งแล้ว
ของไพ่เพิ่นนาไพ่บ่ครบ
นี่หนึ่งแอดสองอ้าวก็บ่ครบแล้วก็สามสิบสอง
ท้องก็
ห้าสิบสองหมู่ก็จับตัว เออ
ยังหน่อยก็เอามันจกมาใหม่โลก
สามสิบสองไปหอดโอ้
สรุปเขาต้องเฮ็ดอะไรคายบ่นี่นะ
บ่ได้เฮ็ดหยังลูก
ใส่คาย
เออเอาสามแอดละชุดยอดได้เขาพรรษาเนี่ย
อ
อ่าออกื
อันใด
ม
พรรษาตาย
ก็สิ
ทิ้งเจ็ดแล้วไปท่าน้ำเลยลูกเก้าอรหันเจ็ดอรหันเก้าขวดลูกถือกับเจ้า
เออทานน้ำเก้าขวด
เก้าแพ็คบ่ได้บ่
บ่เก้าขวดลูก
มันน้อยโพดนะอยากทานหลายๆนะ
น้ำเองเอา
<laughs> ก็อย่าลื่นตะคู่หลาย
ตามที่ตามข้องแล้วเว้ย
เอาอีหยังอีกอันนี้นะ
เก้าใบให้เจ้าไปท่าน้ำเก้า
เอาเก้าใบบัดนี้
เก้าใบอีกบ่นี่นะ
เก้าใบ
ป้าที่โตตายโลกกู
เอาสิถือเลขถือหวยบ่ตัวนี้
เออแม่นสิ
บ่มีหมักซองบ่
บ่มีมีแต่เจ็ดขึ้นไป
อันนี้หมักยัง ไพ่นะจะเป็นไพ่ไม้ได้หนิสิเบิ่งเดี๋ยวสิเบิ่งให้เด้อ
เอาได้ไว้เด้ออืม
ไว
เก้าใบ
ฟ้าจังไดได้นะกันเรียบร้อยแล้ว มาเนั่งเบิ่งดวงซื้อกันจะแม่นฟ้า
พ่อไปห้าผู้บ่าว
รถอึดจักบ่มีคันเดียวแลน
ๆอืม
เออสิไปใช้นี่นะ
อ่าเขาสวรรค์หมด
อืมเพิ่มใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่มไปลาย
สอง สี่หก
หกไปแล้วเจ็ด
เจ็ด นี่
เดี๋ยวสองทำแอดก่อนเมื่อกี้นี่ยังจือหลังมันอยู่
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเบิ่งเบาจี
นี่บอมักแอด
สองสี่หกแปดยังใบหนึ่งได้
มักแอดที่นี่นี่เมื่อกี้จะซับอยู่
ครับ
อืมอ่ะอ่ะ
ยายเองเจ้าคอยบ่บายของเจ้า
อืม
มักแอดนะมันอยู่แถวนี้แล้วเพราะว่าเขาแยกกันเบิดแล้ว
อืม
พวกอันอันนี้เนาะ
มักแอดอยู่สาย
จักแล้วโอ้ยรอดได้เว้ย
<laughs> โอ้ยรอดตายว่าซั่น
แอดวิดออก
แอดวิดบกเขาให้ได้แม่นเลยสาธุได้ลูก
สาธุสาธุจะเข้าเข้าใจน้ำเจ้าหรือว่าไม่ที่สาธุสาธุ
สาธุเด้อ นี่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 
พังพัง
ก็สิสาธุอันบ่นี่นี่ลูกมันออกแอดจวนอันนี้หันแปดแปดแปด
โอ้ต่อมาแปดกินเบิร์ด
เจ็ดกับแปดเจ็ดกับแปดแสดงว่าเขาภาษาแล้วเจ้าเฮงเบิดบ่เห็นหยัง
ดีดีดี เออเฮงเฮง
ออกพรรษาตาย
แม่น
บ่เห็นหยังดี
ดีดีดวงบ่าวเจนะดีพี่น้องเอ้ย
ฟ้าทุ่มพึกทุ่มพึกบาทนี่ตายแล้ว
เราเบิ่งคนพี่บ้าเฮ้ย
บ่เห็นหยัง
สรุปเบิ้ลแล้วนี่นะเสียแต่คาย
ขาย
เอาคาย
ยิ้มละค่ายออกบัดนี้
เก้าพันมาได้บ่คาย
แล้วจะปฏิให้ดอก
บ่
เอาแล้วเด้อบัด
ก็ยังว่าเจ้าเนี่ยไปเฮ็ดอันพื้นเพื่อนก่อนแล้วอ่ะ คายเอาคาย
ยกขึ้นอ่ะ
จุเอาให้โชคให้มาให้ลาเพิ่นลูก
ไปถึงเลข
ไปเฮ็ด
สามเลขนำแล้วนะ
บอกเลขเขาแม่
ฮะ
อยากเบิ่งเลขไปเขาที่ถึกเลขอยู่บ่นี่นะ
พอสิบอกจะไปเลยหกโตไป
ป๊าดจดเอาแม่บักน้อย
อย่าฟันสูงลาย
เอาตัวไหนค่ะ
เอาซองโตมันมอมก่อน
เอาสองโต
เอาสองโตบ่สามสอง
เออ สามสอง
บ่
ถ้ามา
งูเห่า
เขาจะมักสองโตเพื่อนแม่อยู่สวรรค์เอาเบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์บ่ต้องตามเพื่อน
ถึงเพื่อนจะอยู่ไส เอออยู่ เอ
มันสิไว้ก็ตามเพื่อน
อ พันบ่ถือนี่บ้านจะอยู่บ้านไหนบอกเขามาโลด
ถ่ายรูปก่อนใช่ไหม มาโลดบ่แล้วก็บ่ให้ถ่ายรูปไปนะ
ฮะ สวรรค์น่ะมันมีเมืองไก่ซอนมันมันมีเมืองไก่ซอนมีจังหวัดบ้านไหนบ้านไหน
เมืองอันเดียวอันนั้นแล้ว
บ้านไหน
คนสวรรค์บ้านคนสะอ
พลสวรรค์เมืองไก่ซอน
บ้านโพนสวรรค์
าด
เนาะ
บ้านโพน
เออ
เอ
สวรรค์
เออ
อเบอร์โทรศัพท์บอกมาไปไปไป ไปไป
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
เนี่ย
เออห้าสองสี่สามสี่หกห้า
อีหยัง ห้าสองสี่สามสี่หกห้า
เออ แห้งไว้ก็คอย
ห้าสองสี่สามสามสี่หกห้าเนาะ
เออ
อืม
เออซื้อแม่หยังซื้อแม่หยัง
แม่มอดยัน
แม่หมอจัน
อ้าวเจ้าบ่โทษนี่
โน
หัวเจ้าสิ
หมอจัน
จะเลิกจะลาหับบ่มีผิดมีไพ่ดอก
เออ
หมอจันโพนสวรรค์
โหนเบิดน้ำเลยได้พี่น้องเอ้ยขนาดเลย
สวรรค์ คันทำป้าดบ่หมดได้
ฮัลโหลเจ้า เจ้า อันเจ้าเจ้าอยู่ใช้ลูกนี่
หกสามสอง สองสามสามสอง
บอลอันคว้าเซ่ค่ะบอ
จื้อไว้เด้อบักน้อยเลขงูเห่ามึงได้เมื่อวานนี่ได้เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่
เอออยู่หน้าดูเก่าเอ้ยแม่ยังค่าอยู่ลูกคนบ่ให้ไปได้ลูกคนล็อกเมื่อไหร่รถร่างอังหาย
อืม เบิ่งดวงพี่น้อง
เห็นบ่เออคือเจ้เจ้เจ้ห้านอาหารจือจือจือ บัดลงคนเด้อลูกเห็นบ่บ่มีรถลงจากคันคนล็อก
เจ๊เจ๊กับสิบสี่ เลขแมวเมื่อคืนมันออกแล้ว
เห็นบ่สิ
เขาจริงหัว
มาเฮ้ยไปสิเบิ่งมาเด้อมาเด้อเลยรถมาเข้าไป
อืม
จ้าสุขอันสุขให้ละ
อื
เออ
มมาเด้อมาเด้อมาเด้อเราสิได้เงินเป็นแสนค่ารถนะเด้อเด้อมาเด้อ
ป้าไปขายของมวนเลยนะ
เอาเอาสิซื้อหยังนี่นะ ไปหาซื้อเครื่องต่อ บ่ ซื้อหยังนี่
เมื่อเมื่อแรกนี่จะ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
แนวกินเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ช่วงนี้ก็โควิดมันอยากเงียบๆแหน่พี่น้อง มันบ่จำเป็นไผก็บ่อยากมาดอก โควิดระบาดหลาย
โอ้ยบ่เอายังอยู่ เอาซื้อมือมือนั้นอัน อันสองแตะอันดิยังอยู่
ให้มันแม่แน่
อืม
ชื่อชอแน่บัวหมัดเดียวนี่
โอ้ยเอาเมื่อสู้ผัวเจ้ากินซะ
อยากได้เงินเมื่อถือหัวแล้วบ่ได้เงินลูก
<laughs>
มามาชื่อชอยแม่แน่
เว้าเลย
มีแต่ให้แม่เอามาชื่อชัว
<laughs>
มีแต่ให้แม่เอามาชื่อ
เออ
บ่ได้เงินที่คุณเนี่ย
เพิ่นสิซื้ออิหยังนี่น่ะเจ๊เอ้ยเจ้าสิซื้ออิหยังเจ๊
เท่าไรนี่
ก็จะพาลูกว่า
สองแสนรุดได้เท่าไร
สองแสน
สองโลสอง
สองแสน
แม่และสองโลซอมีแต่เปลือกมัน
สองแสนพี่น้องเอ้ยโต
เอาแสนหาปะ
แสนหาเราทุนแม่ซื้อแสน
สองแสน
เอาแสนหกสัปะ
แม่โทษทุนแสน
เราถือกระยากแล้วนางค้าเขามาซื้อเองเขาจะบริการให้เฮาเออ
<laughs> เถียงแม่ค้าแล้วนี่
มามาซื้อฮอตที่นี่นะ
เออเอาแสนแปดแม่แน่
เออแสนห้าแสนหกซะเนาะเนาะแสนหกเขาจะเอาเนาะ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 
<laughs>
เนาะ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 
แสนเจ็ด
เอาแสนหกซะแสนหกเนาะแสนหกนี่ซื้อซื้อกับที่เจ้ากันยังนั่งอยู่เที่ยวเขามาซื้อให้เจ้ากันเจ้าจะว่าได้เดี๋ยวนี้นะเอาแสนหกซะเนาะเอาแสนหกเจ้าบ่ต้องเอาซื้อเจ้าเอาลูก
แม่แน่สิพัน แสนเจ็ด
เอาแบบไปฆ่าว่าน้ำบ่ทันเลยนะ
เอาแสนเจ็ดลูกหลานแม่แพงแม่แน่จะ
โอ้มันมีแม่น้ำได้มันต่อตาแตกกันเงินแสน
บ่ บ่
ตอดแม่อ่อนมันลูก
มึงบ่แม่แม่อ่อนมันลูก แสนหก
แสนลำบากก็ถึงหามาได้ ใครว่า
เอาบ่ ตามพระเจ้าเขาก่อนเด้อ
ใช้ผู้เจ้าเขาน่ะอยู่ไส
เจ้าอยู่บ้านเขาอยู่บ้าน เขาผา เจ้าอยู่บ้านแล้วเจ้าผ่านมา
ฮะ
แสนเจ็ดแม่แน่สิพันลูกหลานแม่แพง
เอาแสนหกสิบห้าสักไปหาพันนั่งอยู่ละล้านไปบริยังไปเนาะ
ตังอยู่แล้วได้หลาอันหาพันได้ไข่คาตลาด
โอ้ก็สิเป็นอย่างนั้นจะไปนั่งเงินนี่ ไว้ไว้
ก่อนก่อน
เนาะ เอาแสนหกสิบห้าซะเนาะเอาเอาหกสิบห้าเจ้าเก้าเด้อ
แม่ลูกหลานนะ
นักไปว่าต่อแต่แต่ต่อต่อแต่ตา
แม่แม่นะของแท้เด้อนี่ ของแท้เด้อของแท้เด้อ
แม่อ่อนมั้ย
เออ
พอได เอาแสนหกสิบห้าซะเนาะ
ลูกหลานแสนเจ็ดลูกหลาน
โอ้ยเนาะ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 
โอ้ ยทำไมมาเวลาอย่างลูกหลานเขาก็ต้อง แสนเจ็ดลูกหลาน
แสนหกซะ
ขอนะก้อนจักสี
จะสิมาขออีหยัง
อ้าวขอคนขอทานไปทางไหนก็ขอก็
บ่ได้เคยให้คนขอทานเด้อ ไว้ไว้เอาแสนหกซะ
เอาเขาค่ะ เพราะได้ค่าน้ำมันหมดเมื่อ
โอ้ย แสนหก เจ้าสิเอาเงินได้อยู่นี่นะ
<laughs> สิตีไม่กล้าเลยพี่น้อง
บ่แสนหก ไว้ไว้
ค่ะ
หาพันกีบแล้วลูกหลาน
เอาแสนหกสิบเอ็ดซะเนาะปะ
เอา
หกสิบ
นี่มาใส่
หกสิบห้าร้อยหกสิบห้าร้อยโอเค
โอ๊ยหาแล้วหายอยู่
นี่ หกสิบห้าร้อยเนาะ เอาแสนหกสิบซะ
โอ้ยหาได้ลูกหลานไม่แพง
โอ้
เบิ่งเน็ตจนบ่ล้มสองอย่างนี่
อืม
จากสองแสนแล้วอยู่หกสิบแสนหกสิบ
เนาะ แล้วได้ยังโตวน
แน่ใช่ผัวใช่น้องลูกหลาน
ไว้ไว้เด้อต่างกันเด้อแสนหกพันเฮ้ย แสนหกสิบพัน
ลูกหลาน
แสนหกสิบ
โอ้ยหา
เหยียบตีนซะเนาะ
อืม
แม่มันเอ็ดเรียกเจ้าเลย
ไว้ไว้ เอาแสนหกสิบ
อืม
สิเอาแนวใดนี่
เบิดโธ่
บ่เอาหกสิบเอ็ดซะไปแสนหกสิบเอ็ดไป ได้ได้คอยมีได้หกสิบเอ็ดห้าร้อย หกสิบเอ็ดห้าร้อยได้ แสนหนึ่ง
ห้าร้อยไอ้น้อยป้องเฮียนเขาก็บ่เอานะลูก
อืม
เอาจับแต่พันหนึ่งเขายังบ่เอา
ห้าร้อย
<laughs>
เอาเจ้าหัว ห้าร้อยน้อยป้องเฮียนเขาก็บ่เอานะลูก
หกสิบเอ็ดห้าร้อย
เอามึงให้ลูกเขาก็มาซื้อเรื่องขนมเขาหาลูก
เจ้าเบ้าเองค่ะ
อืม
เออขอมีอลีเดอร์
ว่าวโยก
บ่ได้ว่าหยอกนะคอยบอกอลี
ข่อยมันว่าโยก
บ่ได้ดอกตามนั้นตามนั้นบอกกันแล้วสัจจะคือสัจจะห้าร้อยให้เลยเด้อ
<laughs>
ห้าร้อยบาทได้ไปหมดแล้ว ขาดแต่ลูกหลาน
ห้าร้อยบาทนั่นเอง ห้าพันก็ให้ในกว่า
นี่สามสิบห้าร้อย ห้าสิบห้าร้อย อันนี้
เอาไปแว่นถึงว่ามัน หาแล้ว
เอาเดี๋ยวนี้ หกสิบห้าร้อยเออหกสิบเอ็ดห้าร้อยเนาะ
ผ่านอีพันกีบ <laughs>
หาพันค่ะ
จบนี่หกสิบเอ็ดห้าร้อย
นี่ <laughs>
จบเลยเด้อ สิงั้นยังก็หกสิบเอ็ดห้าร้อยอันนี้ก็อื้ออื้อนำ
อืมต่อยโลดบาดนี้เถียงกับแม่ค้า
เออเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยแล้วสุเจ้าบ่ต้องมาบอกเอาให้เรียบร้อยเลย
ป่านนี้แล้วจะไปซื้อขนมอยู่ใช้นอกบ้านขนมบอกเขาก็บอก
เจ๊
บ่
ไปให้ค่าไฟฟ้าไปให้ค่าไฟฟ้าเธอมีป่ายมันห้าร้อยกีบ
บ่แล้วเด้อแล้วเด้อหกสิบเอ็ดห้าร้อย
โอ้ยอามาลูกหลานหาพันกี
สุเจ้าเว้าเองแล้วก็ว่าหกสิบเอ็ดห้าร้อย
ห้าพันว่าหยอกเจ้าซื่อ
โอ้ยข่อยบอกอลีเจ้าเจ้าอลี
มาลูกหลานหาพันกี
บ่
แพง
ๆเอาไม่สี่พันแล้ว
นี่นะอยู่ นี่นี่นี่
อามาอีกสี่พันละ
มันเรียบร้อยแล้วนี่นั่น
จะถือไปซื้อเลขอย่างนอกบ้านนี่เนา
ห้าพันก็จะเกิด
บอกแล้วว่าหกสิบเอ็ดห้าร้อยสไปแล้วก็ว่ามันโจ๊กขายพอเราเปลี่ยนปีหน้าปีหลัง
ะ หาพันกีบละ
ก็ไปหรอก
ก็มีแต่สองพันกีบ
เอาอีกแล้วว่าอีกแล้วบ้านนี่
พอเลยนะก็จะว่า
มาตลาดกับบ่พอนมกับนี่เพลง
ไปสู่เมือง
<laughs> นักน้ำตาลนี่
แสนหนึ่งพอดีลูกหลาน
<laughs>
บ่ พอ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 เมื่อยเด้
สองสี่หกแปดสิบนั่นมัดละสิบพัน
เอาเอาเอาให้เขาได้ไว้
เออยังหนึ่งสองพันสี่ละ
ยังสองพันกีบ
ว่าจน
เอาไปซื้อนี่แหละเอา
เออว่าจนเหลือหลายชั้นหน่อยเนาะ
อืมเก็บคืนห้าร้อยนะ
ขอบใจแล้วล่ะขอบมุกขอบใจแล้วทำว่าขอบคุณหัวเนาะ ทำบ่โต๊ะหัวผมไม่อาบน้ำนะ
ต่อโพดต่อโพเด้อพี่น้องเอ้ยเบ้าจีนี่
มันเมื่อยเด้
หมานหมานกินรถกินเรือกินแห
เขาบ่เอิ้นกินข้าว <laughs> เขาบ่เอิ้นกินข้าวก็กูไม่เอิ้น
ว่ามันใหญ่เกินไปโอ้ยซีมไหนได้คนหนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซีมหนึ่ง
ซีมอีกแล้ว
มันบ่เสียเสียงไพ่กัน
<laughs>
ได้ยินว่าใกล้สิรวยว่าทำมาซื้อซอยแน่ ใกล้แล้วเด้
<laughs>
มา จะลอยนี่นะ
เออมาข้อหยังก็
ข้อยังนั้นไหมครับ
ข้อว่าถ่าแต่งงาน
อืม
มันข้อเหี่ยวดิ
ไม่ได้เหี่ยวเอามาเดี๋ยวนี้
แล้วเดี๋ยวก็คือผู้ขายซะดอก
เหี่ยวแต่ผู้ขาย เหี่ยวไม่ได้เถ่าเหี่ยวตากแดดได้ ขายพอท่านได้เถ่าเหี่ยวตากแดด
อืม
ท่านบ่ซื้อบาปซื้อของเพิ่น
บ่บาปบ่ให้บาป
อะไรนี่
ลอยนี่มาช่อยในดูนี่
เอาไปนี่แหละ
เอาบ่เจ้า
ไปลูกกอกแกงรถนะ
สิ
เข้ากันยัง
เจ๊เจ๊เจ๊
ไปไปลูก
อันเท่าไดนี่อันหาพันเบิดนี่เช้าหาพัน
เบอร์ที่สามสิบได้เยอะ บ่ได้ได้แต่ช้า
โอ้ยยอมเท่าได้บุญดอก
อ๋อ อะไรฮะพันยี่หกอันนั้น อันสามสิบอันเบอร์ที่สามสิบได้เยอะ
โอ้ได้อยู่
มาชื่อช่อยแม่เฒ่านี่ฮะ
โอ้ยแบบสลอยนะแค้น
นี่ของเก็บหลินนี่นอนเป้แล้วก็หยำ
คุณพ่อเลยอย่างเมื่อกี้ก็ไม่เกี่ยวรอดเขาบอกเลย
เอ้ยบอกคือหลาน ชื่อช่อยแม่เฒ่า
ม่วนบ่ มันอาจสิมาใหม่เด้อ
<laughs> อย่ามากกับย่าเขาอ่ะ
ชื่อช่อยแม่เฒ่าแน่ลูกมา
เด้อบ้านน้องนะผมเด้อท่านมา
เพิ่นไว้สิบพัน ฉันจะบอกว่าแต่สิบครึ่งมาแล้ว
รอไว้รอ
บอกว่ามีอยู่
เดี๋ยวต้องลูกมันแม่ ห้าพันนี้ก็ละห้าพันลูก
เออมาสามพัน จบเลยเด้อจบเลยเด้อไปเถ่าจบเลยเด้อ
เอ้
มันไข่แล้วได้นี่นะชุดเจ้านะ มันนอนยังกระสันคนดุดๆๆๆอยู่
ไข่ขึ้นเฮง
ไข่ขึ้นแห้งอยู่นี่นะ มึงเป็นโควิดก็ พาดปากมาใส่มันได้แม่ อีหยังนี่นะคือมุนไปมุนมาอยู่
เห็นเห็น
เออ
ก็เห็นเลยเด้นี่นะ
เห็นแต่เจ้าเบิ้ง เห็นแต่เจ้าเบิ้ง
ไปเมื่อ
เรื่องความชู
สำหรับคลิปนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนฝากกดติดตามช่องสองเสี่ยวพาเลาะนี่เด้อพี่น้อง